ฤดูร้อนกำลังมาถึง เราควรทำอะไรในฤดูร้อนนี้ มาว่ายน้ำในสระกันเถอะ มาตกปลาในแม่น้ำกันเถอะ มาเล่นชิงช้าในต้นไม้สูงๆกันเถอะ ว้าว ฟังดูน่าสนุก เราควรทำอะไรเป็นอันดับแรก ว่ายน้ำ เล่นชิงช้า โอ้ มันจะต้องเป็นฤดูร้อนที่วุ่นวายแน่